กัปตัน คุณชอบไหมคนกินหมูกระทะคุณชอบไหม
อะไรนะ
ชอบไหมคนกินหมูกระทะ
ชอบสิหมูกระทะมันอร่อยอ่ะ
แล้วปกติคนกินหมูกระทะมีเสียงจับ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 ไหม
นิดนึง
อะไรนะ
แล้วคุณทำแบบเหมือนเพื่อนคุณได้ไหมไหนทำให้ดูหน่อย
ผมไม่ใช่เหรอ
เนี่ยนะ
ดีอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้ดิแบบ
ไหนพี่ดิกกี้พี่กินแบบมีเสียงเหรอ
เขาเขาต้องต้องให้เขาทำให้ดูเลยค่ะ
ไม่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 เราทำแบบอ่ะเวลากินหมูกระทะมันเป็นไงไหนทำให้ดูหน่อย
กินหมูกระทะมันก็คือคีบแล้วก็เอาใส่ปากไงคะ
ไม่มันต้องกินแบบมีทรงมีเสียงหน่อยนิดนึงอ่ะมันต้องอ่ะ
ทำโชว์ดิเพื่อนมึงทำโชว์ดิ
อาจจะเป็นรายการ
ทำทำโชว์เลยครับทำโชว์เลย
กินหมูกระทะโชว์อยู่หรือเปล่าคะ
เหมือนพกหมูกินลำเลยอ่ะ กินลำกินหยวกกล้วยอ่ะ
เจ็ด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 เพื่อนเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวมานะพี่ดิกกี้พี่จะเอาตอนไหนบอกหนูไป
ไม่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 ต้องไปไหม
ทำไมอะพี่ไม่อยากอยู่คนเดียวหนูต้องไปทำภารกิจส่วนตัว
อยากอยู่ด้วยอยากอยู่ด้วยค่ะ
ไม่ตันต้องไปรับเพื่อน
ไม่ได้
ไอ้ว่าว่าแต่คุณชื่ออะไรนะว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อดิกกี้ค่ะ พี่หนูอะ
ดิกกี้
โสดด้วย
เจ็ดเพื่อนมาเรารถว่างว่างหนึ่งใช่ป่ะเพื่อนป่ะคุณดิกกี้ป่ะเจ็ดป่ะเพื่อน
พี่ดิกกี้
มึงจะเรียกชื่อกูหาพ่อหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยโอ้ยควาย
อะไรเขาก็อาจจะแค่สัมภาษณ์เรื่องหมูกระทะแหละไม่มีอะไรหรอก
ไอ้โปกไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะไปไหนมึงเรียกมันมาดิเอาไปแกล้งดิมึงเอาเขาไปทิ้งแบบน้ำทิ้ง
ได้ airdrop อยู่มั้ง
ใช่หรอ
เอออันนี้เขามาอยู่เดียวดิมึงคุยดิมึงชวนเขาคุยเดียวดิเอาดิ
เนี่ยมึงหาช่วง dead air เนี่ยกูรู้นะ
เอาดิเพื่อน
เนี่ยมึงรู้คุยอะไรแล้วเพื่อน
เอาตังค์แทนได้ไหมคะ
คุณชอบไหมครับคนแบบหน้าศูนย์อ่ะคุณชอบไหม
ก็กระเป๋า
แล้วแต่มึงสิมึงเอาอะไรนะแต่กูไม่ทนรู้
หน้าศูนย์ครับหน้าศูนย์อ่ะ
ไหนคะ
ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
มันเจ็บที่ใจนี่ใช้เพลงรัก
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ
อาจจะเป็นแบบแบบนี้ก็ได้ครับ
กูฉีดยาด้วยอะไร
คุณถอดรองเท้าทีนึงได้ไหม
อยากแต่งวันเด็ก
คุณถอดรองเท้าทีนึงได้ไหมครับอ๋อนี่ไงครับกลับมาปกติละ
ฮัลโหลแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปแป๊บนึงขออยู่อยู่ที่ร้านแป๊บนึงเดี๋ยวไปแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไปไหน
พี่เบลโลพี่ทำพี่หนูกลัวอยู่เนี่ย
พี่ไม่
สัมภาษณ์อะไรเรื่องหมูกระทะเนี่ย
ไม่ก็แค่กินหมูกระทะหนูชอบกินหมูกระทะไหม
ชอบ
เออแค่นั้นอะ เขารับหลังเราจัดเลยเพื่อนเขารับหลังเราจัดเลยรับหลังเราจัดเลยเพื่อนดูดิดูดิรับหลังเราจัดเลย
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลย ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลย
ปากขยับเห็นอยู่เพื่อนปากขยับแต่ไม่ได้ยิน
ไม่
เออเขารับหลังเราจัดเลย
เสียง
ไม่ใช่เขา
ได้ยินเพื่อนได้ยิน
เขาอยากตีหรือเปล่า
เคี้ยว
ได้ยิน
วะเพื่อนอย่างเงี้ยเขาอยากตีหรือเปล่าวะ
เขาเคี้ยวอยู่
เขาอยากตีหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ได้ยินได้ยิน
โอ้โห
ฟังอยู่
เขารับหลังเราจัดเลย
ปากขยับเห็นอยู่เพื่อน เขาบอกว่ามึงโคตรหื่นอะ
เออฮะเขาบอกว่า แค่แบบเป็นคนแบบมีขนตรงหน้า
โคตรกะละแม
ไอ้เจเพื่อน แค่มีขนตรงหน้าเลยก็แบบเขาก็แบบรังเกียจเราแล้วอะพี่อะดูดิ
เอาดิเพื่อนอ่ะ โอ้โหไม่คุยกับเพื่อนผมเลยเหรอครับเนี่ย คุณชื่ออะไรนะครับ
ดิกดิกกี้ครับดิกกี้
ไม่คุยกับเพื่อนผมหน่อยเหรอครับ
พี่ติ๊กกี้ถามเขาไปชอบกินหมูกระทะไหม
แล้วผมผมถามผมถามก่อนว่าในแก๊งคุณเนี่ยมีรายชื่อแบ็คลิสต์มีชื่ออะไรบ้างครับ
เขาชอบเขาเขาชอบ
ไม่มีหรอกครับไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก
อ๋อ แล้วคนชื่อท็อปนี่มีไหมครับ
ไม่มีนะคะไม่เคยเห็นอะ
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มี
แล้วคนชื่อเจสตี้อะครับมีไหม
คิด คิดไอ้เหี้ย
เอ้า dead air เฉย มีไหมครับ แบบ ช่วยตอบให้แบบ
อะไรนะคะอะไรนะขออีกรอบขออีกรอบ
ว่าผมสบายใจนิดนึงว่า คนชื่อเจสตี้นี่มีแบ็คลิสต์อยู่ไหมครับ
เอ่อไม่ไม่น่ามีค่ะไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
สบายใจเฉิบแล้วพี่อ่ะสบายใจเฉิบแล้วเพื่อนยิ้มหวานดิยิ้มหวานดิคุณดูน่ะ <coughs> แล้วคนชื่อ ติ่มซำมีไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
โอโอเค
ไม่ไม่มีหรอกครับไม่ไม่มีอะไรเลยมีชื่อไหนเลยตอนนี้ไม่มีแบ็คลิสต์
อ๋อคือเขาเคลียร์แบ็คลิสต์เหรอครับเคลียร์ยอดเหรอ
ไม่รู้ครับแต่ไม่เห็นอ่ะไม่มีหรอก
อย่างนี้ก็ผมพวกผมก็จีบคุณได้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะพี่เมลโลอยากอยากแบบอยากมี
ไม่มีครับไม่เอาดิไม่เอาดิ
รายชื่อเหรอ <laughs>
ไม่มีดิจะมียังไงอ่ะไม่มี
อืม
แล้วเราไม่มีใช่ไหมไม่มีชัวร์นะ
ชัวร์
ทางสะดวกดิอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะพี่จะทำอะไร
ไม่เปล่าไม่มีอะไรหรอก
มีแผนร้ายนะเราอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่ได้มีอะไร
มีต้องมีแน่นอน
กูไม่รู้จัก
ไม่มี
อย่างเงี้ย
ปัญญาอ่อนด้วยไอ้เหี้ยจริง
ไม่มี
ใช่กูอยากออน ไม่น่ารักเหรอเรา ไม่น่ารักเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้มันยืนอ๋ออันนี้คือฟาร์มอะไรอยู่ครับนะไม่ฟาร์มกันเหรอครับ
ก็คือ
ทรงฟาร์ม
สไปละค่ะแต่ว่า พี่เมโลถามเรื่องหมูกระทะอยู่ไง
เออมาเปลี่ยนแล้วแต่ตัวไหมน้องพี่พาไปเปลี่ยน
ตอนแล้วหนุ่มไปฟาร์มอะไร
หืม
หนุ่มไปฟาร์มอะไร
อะไรไม่เห็นเป็นตัวทำตัวดีๆของน้องไม่รู้จักปัญญา
พี่ติ๊กกี้จะฟาร์มอะไรอะฟาร์มรักหรือเปล่า
เอากูดีนะ
ฟาร์มรักเหรอ
มึงไม่ดียังไงมึงไม่ควรทำ
เป็นฟาร์มรักเหรอ
อาจอาจจะใช่อะค่ะ
บางทีแบบเห็นดาว
อาจจะด้วยใช้คำว่าอาจจะด้วยเพื่อน
อาจจะอืมก็เข้าใจอยู่เพื่อนกูก็นั่งไต่ตองคำพูดเขาอยู่เมื่อกี้
โอ้ทีเห็นดาวอะไรอย่างงี้
นั่งจนแบบเส้นขมับขึ้นนะเมื่อกี้โอ้อาจจะคำว่าอาจจะ
พี่เมโลซื้อเลคคีหนูไหม
แสนหนึ่งป่ะ
ถูกเกินไปไหม
อ่ะ
สองแสน
วางพี่เสเจม
แสนแปด
สองแสนไว้วางไว้ก่อนแสนแปดวางไว้ก่อน
แสนแปด
วางไว้ก่อนเลย
แสนห้า
แสนสี่ได้อยู่
แสนห้า
แสนสี่รอบท้ายเลย
แสนสี่ แสนสี่หมื่นห้าพัน
อีกนิดนึงนะได้ไหมอีกนิดนึงอีกแค่นิดเดียว
เพิ่มเหรอ
แสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อย
ลดดิเพื่อน <coughs> อีกนิดนึงมันมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว ซื้อเลยถ้าอีกนิดนึงอ่ะซื้อเลยถ้าแบบเลขกลมๆหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยซื้อเลย
แสนสี่สองพันห้า
เออก็ถูกอยู่ก็เอาก็ได้อ่ะ
โหพี่อะกดราคากันเกินไปไหมอะหนูต้องแบบ
เอ้า
ฟาร์มตาแตกอะ
แล้วหนูมาเสนอราคาให้พี่ทำไมล่ะเธองั้นอ่ะ
ก็หนูเสนอเผื่อพี่จะแบบเห็นอกเห็นใจไง
เอ้า
ไม่เขาหาเงินเพื่อไปซื้อบัตรประกันเพื่อนเขาจะตีกับเราไง
อ๋อ
ไม่ แสนสี่ก็ได้ค่ะตอนแสนสี่ก็ได้
สันซี่นะพี่กดตังค์ให้นะเกียวหนูมีกี่อันอ่ะ
อันเดียว
โอเคเอาเอาเอา
เออ
คนร้อยผิดครับ อยู่กันนานๆนะครับ
ดีครับ
อันนี้อันนี้ชอบเพื่อนผมนะครับใช่ไหมให้เห็นบอกฟาร์มรัก
อะไรนะคะ
ชอบเพื่อนผมใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็เห็นบอกฟาร์มรักเมื่อกี้
ยังไม่ได้พูดเลยนะยังไม่ได้พูดเลยเลย
เมื่อกี้ ผมยืนฟังอยู่เนี่ยคุณบอกว่าฟาร์มรักก็ได้อาจจะฟาร์มรัก
ไม่ได้พูด
แม็กซ์มาศูนย์แปด
ไม่ได้พูดอะไรครับผมฟังอยู่
ตันพูด กัปตันพูดครับ
เสียงคุณชัดๆครับ
กัปตัน
อืม เขาบอกว่าแก๊งคุณเนี่ยร้องเพลงกันเป็นเกือบทุกคนเลยไหม
ถ้ากลับมาเดี๋ยวหนูโทรไปบอกนะโอเคไหม
เออเจสที่เราคุยกันไว้เมื่อวานอะไรนะ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
พี่ติ๊กกี้ตัน
เออเออเออ
หาตังค์หน่อยเพื่อนกูไม่มีตังค์เพื่อนให้กู
ไปแล้วนะ
เออได้ได้เดี๋ยวหาได้เดี๋ยวบอกเขาให้
เก็บหมอให้หน่อยเพื่อน
บอกเขาดิบอกเขาดิ
หนีแล้ว เขาไม่เห็นตอนเนี้ยหนี
แต่เออเขาชื่ออะไรนะเพื่อน
แม็กซ์มาศูนย์สี่แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแม็
ชื่อ นิกกี้
นิกกี้เหรอ
กซ์มาศูนย์แปด
อืม
คุณนิกกี้ครับ
คนนินทามึงอยู่อะ
เฮ้ยโอ้โหรับหลังจัดเนี่ย
เฮ้ย
เออเมโลมันโคตรหิวอ่ะกูดูเดี๋ยวเพื่อน
อะไรอ่ะ
ทรงหิวจัดเลยขอบคุณร้อย
กูกินลำจัดเลยเพื่อน
ขอบคุณสามสี่ร้อยห้าร้อยบิตนะครับอยู่กันนะครับพี่ของมากครับ
ถ้าถ้าดึงไปจากมือคือได้ตีนะคือได้ตีนะ
โอ้พี่เบลโลแล้ววัน
ขอบคุณครับ
อุ้ย
ถ้าดึงไปอ้าวโอ้สองทันด้วย
เอออ่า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  อ่าอ่าให้คืนให้คืน
ขอบคุณครับขอบคุณบิตนะครับ
พี่ติ๊ก
คุณนิกกี้คุณร้องเพลงเป็นไหมครับขอพูดมาได้ไหมครับเดี๋ยวผมชุบดีกว่า
ขอบคุณครับ ชุบเลย
พี่พี่หนูให้ข้าวสองจานแล้วปล่อยพวกหนูไปได้ไหม
โอ้โห
ไม่เข้ามันต้องให้ปกติอยู่แล้วไม่เอา
โอ้โห
ขอเพลงนึงก่อนได้ไหม
ใช้คำ เขาใช้เขาใช้คำว่าปล่อยอ่ะเพื่อนมึงคิดเอาดิเขาเขาคง
เออดูดินี่อ่ะ
ไม่ใช่
รำคาญเราจัด
เป็นแบบ
ไม่ใช่ค่ะคือ
เลย
พวกแบบ
หนูต้องไปแบบว่าไปไปขายของกันไงพวกหนูไม่มีตังค์กัน
เขาไม่เอามึงเลยเพื่อน
เออเขาแบบนี้อะไรเข้าใจอยู่เว้ย
เอาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเอาได้ไหมแต่แต่ขอไปก่อนได้ไหม
สูตรขาวสู้สูตรดำไม่ได้ดิ
ขอขอไปเก็บของ
งง
โอ้โหเขาเมินมึงจัดอ่ะดูดิแล้วคนเนี้ยเขาก็จะไปอีกคนนึงด้วยมึงรอดูดิ
โอ้โหเออแล้วเขาก็หนีเว้ยทีเนี้ยเขาหนีเว้ย
กลับมาทำอะไรครับกลับมาทำอะไรหมายถึงว่าเมื่อกี้บอกว่าจะกลับมาทำอะไรครับ ร้องเพลงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องหมูกระทะต่อได้ไหมคะ
ไม่เนี่ยเพื่อนผมบอกว่าเมื่อกี้ร้องเพลงเป็นไหมคือเขาจะให้ติปไง
ตรงนี้ไม่มีใครร้องเพลงเป็นเลยค่ะ
คุณดิกกี้ครับ ร้องเพลงสักหนึ่งเพลงได้ไหม
เราเรา เราเราไม่เป็นเลยค่ะ
ขอหนึ่ง
พี่ติ๊กกี้ร้องเร็วร้องร้อง
หนึ่งเพลงได้ไหม
โอ๊ย
เร็ว
ถ้าคุณร้องนี่ เพื่อนผมอาจจะปล่อยคุณไปก็ได้นะ
ร้องเร็วพี่ติ๊กกี้
ใช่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 
อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรนะผมแค่แบบมาบอกแนะนำเฉย
อันนี้เพื่อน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 แท้รู้จริง
ๆใช่ครับผมแค่บอกว่าในมุมเพื่อนผมมันอยากฟังเพลงไงแค่นั้นเองผมไม่มีส่วนร่วมอะไรนะผมไม่เกี่ยวนะอันนี้บอกไปก่อน
ใช่ครับ
สาวบางโพแล้วพี่ร้องร้องร้อง
อืม เจ๊จะฟังเพลงอะไรเพื่อน เราให้แกเลือกเลย
แล้วแต่แกแล้วแต่แกแล้วแต่แกแกอยากฟังอะไรแกถามมาดิ
ไอ้เจดเพื่อนอยากฟังเพลงอะไรปะ
พี่ติ๊กกี้ตันไปได้ยัง พี่ติ๊กกี้
อะไรอ่ะแกฟังเลยเพื่อน
เอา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 เพลงที่คุณดิกกี้ถนัดเลยครับ ไม่เป็นไรผมยืนอยู่กับคุณตรงนี้ได้พักนึงเลยอ่ะได้ยาวเลยจริง
ถ้างั้นถ้างั้นขอหาก่อนได้ไหมคะ
ๆโอเคโอเคได้ได้ได้
เพลงเดียวครับเพลงเดียวพอเพื่อนผมปล่อยเลย
ใช่เพลงเดียวพอเพลงเดียว
เขาบอก ไม่กูเข้าใจผู้หญิงนะเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูร้องเพลงนี้เสร็จแล้วมึงออกไปจากชีวิตกูเลยเขาบอกเงี้ยเพื่อน
เขาคงคิดอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยจริงเข้าใจอยู่
เขาไม่เอามึงเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนกูเข้าใจเว้ยคนเราอะเนาะ คนสวยมันเลือกได้เสมอ
เหมือนเราไปบังคับ เหมือนเหมือนมึงไปบังคับเขาเลยเพื่อนไอ้เหี้ย
เข้าใจอยู่เว้ยเพื่อน
อันนี้อันนี้บังบังคับที่อันนี้
คนเลว
เพื่อนผมบังคับหรือเปล่าครับ คุณผู้หญิง
ถ้าถ้าถ้าผมบังคับก็ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจอยู่ครับ
คนเลว
ไม่ได้บังคับอะครับไม่ได้บังคับครับแป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับ
อ่า
ขอหาเพลงแป๊บ
ได้ครับไอ้วิโรจน์มึงเอาตังค์ให้เขาไปสักห้าหมื่นไปเพื่อนไปกดตังค์มา
อ่าอ่าเลขอะไรครับเลขอะไรฮะ เราจะร้องก่อนขอร้องก่อนนะกัน
เออให้ไปเถอะเขาร้องอยู่แล้วเพื่อนถ้าเขาบิดโดนเพื่อนโดนเราเพื่อน
อ่า ร้อง อ่าโอเคเพื่อนอ่าเลขอะไรดิกกี้อะ
ขึ้นมาพี่
ดิกกี้เลขอะไร
คนชั่ว
ดิกกี้อยู่ไหม ไงก็นั่นแหละน่าเพื่อนนะเจสนะ
นี่ นี่นี่ขนาดไม่บังคับไม่ได้ดูดิเพื่อนเขาบอกเองนะเมื่อกี้เขาบอก
เออ ไม่เป็นไรครับขึ้นรถได้ครับไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้บังคับแต่ถ้าคุณอยากไปก็ไม่เป็นไรครับไปได้ผมไม่ว่าหรอก
พี่เขาบอกเขาตอบเราแล้วไปได้มาเร็ว
อืมใช่ครับไปได้ครับไปได้ไปเลย
โอ้โหหักโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เร็ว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 
หักหน้าจัดเขาหักหน้ามึงจัดเลยเพื่อนมึงดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เว้ย
ขึ้นมาพี่เขาบอกไปได้เมื่อกี้
โอ้โหหักหน้ามึงจัดเลยเพื่อน
ก็ ได้ครับขึ้นไปเลยครับ
โอ้โหไอ้
เงิน
เห็นไหมพี่เขาตอบด้วยความเต็มใจได้แล้วแล้ว
เหี้ยโคตรหักหน้า
เงินในกระเป๋าเมื่อกี้กะจะให้แล้วแล้วไม่เอาแล้วดีกว่าไม่เป็นไร
เออให้เขาไปเถอะเพื่อนไม่เป็นไรให้ไปเลยเว้ยเดินไปบอกเขาเลยให้เขาไปเลยเพื่อนถ้าเขาจะไปก็แล้วแต่เขาเพื่อน
เออเลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไรคุณดิกกี้เลขอะไรครับ
สี่ห้าหมื่นอ่ะเพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
คุณดิกกี้เลขอะไรครับ กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
เอาเลยเพื่อน
พี่เมโลตันไม่ขายแล้วนะเลดคีอ่ะเอาเก็บไว้ใช้
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋า
กระเป๋าเก้าสอง
อ่ะคือผมให้ไปแล้วอ่ะก็ถ้าถ้าจะไปก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
เอาเลยเพื่อน
ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
เอาเลยครับเอาเลยอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมบอกผมไม่เกี่ยวนะผมแค่ผมแค่เป็นสื่อกลางนะครับ
ผมผมผมไม่ได้ห้ามนะผมไม่ได้ห้ามนะจริง
โอ้ใจเย็นเพื่อนพอแล้วเพื่อนพอเพื่อน
ๆเผื่อเขาคิดว่าเราบังคับเขาไงเพื่อนแต่เราไม่ได้บังคับนะ
จริงเพื่อนเอ้ยเออจริงเพื่อนอันนี้เห็นด้วยเอาเลยเพื่อน อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับคุณผู้หญิงเอาเลยครับไปก็ได้ครับผมไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่ไปก็ได้ไม่ไม่ไม่ทำอะไรครับไม่ไม่ทำอะไรเลยสักอย่างจริงๆผมพูดจริง ไปได้ครับไปได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันมันเงินค่าอะไรนะครับ
ค่าร้องเพลงไงครับผมให้คุณร้องเพลงไง
ไม่ลองก็ได้ครับไม่ลองก็ได้
แต่ถ้าไม่ร้องก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเข้าใจผมเข้าใจ
ใช่ใช่
ผมไม่เกี่ยวนะ
ครับผมเต็มใจให้ผมเต็มใจให้เฉย
ผมไม่เกี่ยว
คือว่าถ้าแต่ถ้าจะไปก็ได้
ครับ ผมสองคนไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
หัวแดงกับหัวขาวไม่เกี่ยวครับ
เราไปใช้นีออนของใครอ่ะ
นีออนของ แก๊ง
ได้
แก๊งไหน
ใช่ปะ
น่าใช่ครับผมไม่รู้ว่าของอะไรมันเฮดครับ
ใช่หน้าของแต่มันเฮดครับ อ่าคุณจะไปก็ได้ครับไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วแต่
แต่ผมไม่เกี่ยวนะบอกสองคน
เต็มใจ เต็มใจเฉย
cover ได้ไหมครับ cover ได้ไหม
ได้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 
เขารีมิก
คือ cover นี่คือยังไงครับคือ
รีมิกได้ไหมรีมิก
ที่คุณ
ก็คือเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ ร้องไปด้วย
เอนจินได้ไหมเอนจิน
ได้ได้
ซาฮาราได้ไหมซาฮารา
คู่จิ้นได้ไหมคู่จิ้นอ่ะเนี่ย
เตาเตาปูนได้ไหมเตาปูน
ผมให้คุณเพราะว่าคุณคุณแบบ
กงยูได้ไหมกงยู
ผมอยู่ที่อะไรวะ
จงซอกได้ไหมจงซอกโกมินโฮโกมินโฮได้ไหมโกมินโฮ
คมองแยได้ไหมคมอง
โกมินโฮได้ไหมครับ
แยได้ไหม
ไอยูได้ไหมไอยูไอยูในเรื่องโฮเทลเดลลูน่าได้ไหมไอไอยูไอยู ในเรื่องโฮเทลเดลลูน่าครับ
ดีฮัมโดยด้วยดี
ซูจีได้ไหมซูจีได้ไหมในเรื่องไอดอลข้างบ้านได้ไหมซูจี
รักทำแย เรื่อง
แป๊บนึงนะคะ
โคลิโค
ขอสองนาที
โอเคครับ
ได้ไหม
ได้ครับพี่
ได้
ใช่ อันนี้ได้ไหมครับ ตับได้ไหมตับ อันนี้เนี่ยเปียกเปียกได้ไหมเปียกโซเยสได้ไหม ได้ไหม
เอออะไรนะเจิดเกมซิ่งได้ไหม
ได้ไหมตั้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 มโซเยอร์ได้ไหมตั้มโซเยอร์
เออได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหมครับหรือว่า ได้ไหม
โลโลซอยตัน
หรือจะเป็นสเก็ต คาแลนด์ไหมได้ไหม
ได้ไหมครับได้ไหม หรือจะเป็น แจ็คกี้ได้ไหมแจ็คกี้
อึนข
หยกได้ไหม หยกได้ไหมหยกดูดเนื้อ
ได้ยินไหมคะ
อ่ะได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินเพลงไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยินชัดเลย
เธออยู่ไหน ทำอะไรตรงนั้นไปอยู่ด้วยกันตรงนี้สิไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาว
อะไร ดูหนังอยู่แล้วครับ
เราไม่ใช่ เราไม่ใช่ใคร แล้วเธอล่ะชื่ออะไรบอกกันหน่อยสิ
อันนี้ท่องให้พวกผมฟังหรือเปล่า
คุณเอาง่ายๆคุณผมให้คุณร้องได้แต่คุณร้องต้องให้ร้อง
ฮะอันนี้อันนี้
คุณต้องเออ
ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เอาใหม่ได้ไหมแบบร้องดังๆได้ไหมครับ
อันนี้ เปียกใบแดงได้ไหมครับเปียกใบแดง
ขอใหม่ได้ไหมแบบขอใหม่ได้ไหมผมแบบทัดช่อยชัดชัดคำเลย
เปียกเอเปียกเอเด็ก ใบแดงได้ไหมครับเปียกเอเด็กใบแดง
เอาเปียกตาไฟได้ไหมเปียกตาไฟ
อยากได้เพลงอะไรครับอยากได้
เอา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 แล้วแต่คุณเลยครับไปคุณเลย
อันนี้ได้ไหมครับหลุยหลุยบีเอ็มนะครับหลุยบีเอ็ม
อะไรนะครับ
หลุยบีเอ็มได้ไหมครับหลุยบีเอ็ม
หลุย
นะครับ อันนี้ได้ไหมครับ บัตรเย็ดเลียได้ไหมครับบัตรเย็ดเลีย
ไลฟ์เพื่อนเพื่อน
เอาไรเหรอบัตรไลเยียได้ไหมครับบัตรไลเยียบัตรไลเยีย